เนื่องจากเวลาผ่านไปพันกว่าปี ตรงนี้เป็นที่สระน้ำดูทางเดินเขาเนี่ยเห็นสูงๆเนี่ยมันเป็นหินโบราณ แล้วตรงนี้คือสระน้ำผู้หญิงสระน้ำผู้ชาย เดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำผู้หญิงกัน ไอ้ทางรถที่รถพาวิ่งมาเนี่ยทางทางเดินเข้ามามันสระน้ำผู้หญิงสระน้ำผู้ชายอีกฝั่งหนึ่ง สระโปรสระสระ สระผู้หญิงสระผู้ชาย น่าจะให้ผู้หญิงไว้อาบ นี่คือสระผู้หญิง นี่สระผู้หญิง เขาพูนเขายกพูนดินให้สูง เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงแล้วอย่าเพิ่งรีบเดินเข้าปราสาทโดยพลัน ต้องมาสรงน้ำอาบน้ำที่นี่ก่อนนี่สระผู้หญิงฝั่งนู้นคือสระผู้ชาย ฝั่งนู้น นี่คือสระผู้หญิงเดินไกลหน่อยเกือบห้าร้อยเมตรเลยนะ จากทางเข้าโอ้ เขมรเวลาทำอะไรยิ่งใหญ่อลังการมาก นี่สามร้อยสิบองศา มองจากมุมนี้ไม่เห็นแล้วลิงคบรรพตลิงคบรรพตถูกบัง ถูกไอ้ยอดเขาลูกนี้บังไอ้จอมเนี่ยมันเป็นจอมข้างหลัง ลิงคบรรพต ถามไกด์ลาวเขาไม่รู้จักแฮะลิงคบรรพตในคนไทยตั้งชื่อ นักโบราณคดีไทยตั้งชื่อก็เลยชื่อว่าลิงคบรรพต แปลว่าภูเขาที่เป็นเครื่องหมายอวัยวะเพศชาย แต่ดูแล้วมันเหมือนเหมือนของผู้หญิงมากกว่าเหมือนหน้าอกผู้หญิงมากกว่า ต้องมองจากที่ไกลสระบัว เนี่ยที่เราเดินเนี่ย เออ เป็นปราสาทเก่า จริงถ้าใช้ดีต้องขุดแต่ง ต้องขุดแต่งแต่เรายังไม่มีงบก็ค่อยๆทำไป อีกร้อยปีค่อยขุดแต่งก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าขุดแต่งปรับปรุงสมบูรณ์โอ้โหอลังการมาก นี่คือมรดกแห่งที่สองของลาวปราสาทหิน wat phou ดูคนโบราณทำเลยกษัตริย์เขมรทำยิ่งใหญ่มาก ทุกอย่างยังบริสุทธิ์มากรีบๆมาโดยเร็ว เพราะถ้ามาช้ากันนี้เขาปรับแต่งแล้วไม่ค่อยดีแล้ว เนี่ย มีปีกสองปีกนู้นฝั่งนู้นคือสระผู้ชายทางนี้สระผู้หญิง ใหญ่พอๆกัน สระนี่ใหญ่มาก เหมือนอ่างเก็บน้ำเลย โอ้โห นี่ขนาดตื้นเขินพอพอสมควรแล้วพังพังพอสมควร แล้วก่อนจะเข้าก็เป็นสระน้ำขนาดเล็กอีกสองฟากฝั่ง เนี่ยมันตื้นเขินพอสมควรตอนนี้ลิงครับมันพดมองไม่เห็นแล้วอยู่ด้านหลังไอ้เขาลูกนี้ไป เนี่ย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 